สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูเนี่ยค่ะ ต้นมะเขือพวงค่ะ มะเขือพวงที่เราจะทำตามการปักชำ การปักชำหรือการตอนกิ่ง มะเขือพวงนี้สามารถปักชำได้เลยนะคะ ปักปักชำใส่ทรายหรือใส่ดินเนี่ยค่ะ แค่เราตัดเราตัดอย่างเงี้ยค่ะ ตัดอย่างเงี้ยเราก็ไปเสียบ รากเขาก็จะออกมา เพราะว่าเขามีตารากทั้งหมดเลย เนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็พร้อมที่จะงอกออกมา เราก็จะตัดเป็นท่อนๆค่ะ ตัดเป็นท่อนๆแล้วก็ปักลงในในทรายในกระบะทรายหรือดิน แล้วก็รดน้ำหรือเราก็เอาถุงพลาสติกคลุม เราไม่ต้องไปใส่น้ำยาเร่งรากอะไรเลยนะคะเนี่ย ปลูกง่ายๆ แต่ตอนนี้ดิฉันได้ตัดแต่งกิ่งไว้ ตัดแต่งกิ่งไว้เพื่อที่เพื่อที่ให้เขาออกอายอดใหม่นะคะ ออกยอดใหม่แล้วก็เป็นเป็นดอก เป็นดอกแล้วก็เป็นผลเนี่ยค่ะ เดี๋ยวค่อยไปดูวิธีปักชำกันนะคะ ตอนนี้ดิฉันเตรียมอุปกรณ์ไว้ละ มาดูกันค่ะว่าจะปักชำกันยังไงค่ะ ไปดูกันเลย นี่คือที่เราตัดตัดแต่งกิ่งออกนะคะ แล้วก็ออกดอกละ ออกดอกพร้อมที่จะให้ผลิตผลของเรา นี่คือที่เราตัดไว้นะคะ ตัดไว้ที่จะปักชำมาเลยค่ะ ไปดูกัน และนี่ก็คือดินที่เราเตรียมไว้แล้วก็กระถางนะคะ ตอนเราปักชำเราสามารถใช้กระถางเดียว ใช้กระถางเดียวเลย ทีนี้เราก็มาใส่ดินนะคะ ดินที่เราเตรียมไว้ ตักดินใส่กระถางก่อนนะคะขาตั้งกล้องก็ไม่ได้เอามา ตักดินใส่กระถางก่อน อันนี้ก็คือดินดิน potting mix นะคะ เราก็ลองก้นไป ใส่ไปเลย ใส่ให้เต็มนะคะ ใส่ให้เต็ม ดินนี้ชุ่มชุ่มพอประมาณ ดินต้องชุ่ม นี่ค่ะ แล้วเราก็เอาดินทรายที่เรามีอยู่แล้ว ประกบไว้ข้างบนเลย เรียบร้อย เราก็ปักกิ่งที่เราตัดไว้ นี่ค่ะ นี่เห็นผลนะคะ เพราะว่าทดลองเรียบร้อยแล้ว แต่นี่มาทำให้เพื่อนๆดูเฉยๆ เดี๋ยวรากเขาออกเราก็ค่อยเอาลงกระถางนี่ค่ะ เราก็ รดน้ำ เราจะเอาถุงพลาสติกครอบก็ได้ หรือ เราใช้อ่า ขวดพลาสติกใหญ่ที่เรา เราไม่ใช้แล้วเราก็เอามาครอบไว้ เดี๋ยวจะไปเอามาครอบให้เพื่อนๆดูจ้ะ นี่ค่ะ ตั้งไว้ในที่ร่ม ตั้งไว้ในที่ร่ม เราจะเอาถุงพลาสติกหรือเอาขวดพลาสติกครอบไว้ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ง่ายๆ ลองไปทำดูนะคะ ปักชำ ต้นมะเขือพวงค่ะ เราก็ ไม่ต้องใช้เมล็ด เพราะว่ามันจะนาน เราจะใช้ท่อนใหญ่ก็ได้นะคะ ท่อนใหญ่ปักชำก็ได้ ง่ายมาก ไม่ไม่ อ่า การตายน้อยมาก ส่วนมากนี่จะเกิดทุกท่อนค่ะ ตัวนี้ก็ต้นใหญ่ละ เริ่มออกดอกออกผลละ เดี๋ยวก็ได้กินค่ะ เนี่ย ติดดอก ติดดอกแล้วก็ต้องออกผล เอาไว้ใส่แกงพะแนง น้ำพริกกะปิ กินกับ ป่นกับลาบค่ะ ไปละค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้โชคดีมีความสุข รวยๆ ทุกๆคนนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายจ้ะ